วัดความดันกับชั่งน้ำหนัก แม่น
แตงโมหวานเจี๊ยบหวานเจี๊ยบ วันนี้นะครับ เรามากินแตงโม แตงโมนะฮะจากจังหวัด ชัยภูมิอำเภอจตุรัส หวานเจี๊ยบหวานเจี๊ยบนะครับ นี่พี่น้อง ชิ้นโตๆเป็นทรายเนื้อทรายนะฮะ แช่เย็น แช่เราใช้แตงโมเป็นลูกๆนะฮะตัวที่ยังไม่ผ่า ไปแช่ไว้ในตู้เย็น วันไหนอยากกินก็เอามาแล้วผ่า ซึ่ง ผ่านการแช่เย็น ที่หวานฉ่ำ
เอาปลาสลิดเอา แม่ทอด เอา
นี่ครับ วันนี้จะรีวิว นี่2 จานกินคนเดียว ขอให้มัน สะใจไปเลย หวานเจี๊ยบ